สวัสดีครับ มาดูพัดลมระยะตรวจซ่อมหนึ่งปีนะครับ นี่นะครับ โอเค มาดูจุดสำคัญนะครับ ชี้ให้เห็นแกนนะครับ เป็นแกนเดิม เห็นนะครับ แกนเดิมนะครับ อันนี้ผ่านการขัดมานะครับ อันนี้ให้เห็นว่าของเดิมเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ขัดออกนะครับ ก็จะเห็นว่าชัดเจนว่าเป็นของเดิมแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ จุดใช้งานนะครับ น้ำมันที่ใช้นะครับ น้ำมันเครื่องมอไซค์นะครับ ซี ที คัตตอน กระป๋องทองนะครับ มันก็จะไม่มีอาการสึกอีกเลยนะครับ มีรอยมี มีรอยบางๆ ซึ่งมันก็อยู่แค่ไหนแค่นั้นนะครับ ถ้าเราสัมผัสดูฮะ มันจะเป็นความลื่นนะฮะ เนี่ย ลื่น ลื่นแบบสุดๆเลยฮะ นี่ฮะ คุณสมบัติน้ำมันคือยึดเกาะติดนะครับ เหล็กกับน้ำมันเนี่ยมันจะเข้ากันนะครับ ถ้าเหล็กมีน้ำมันเหล็กจะไม่เป็นสนิมนะครับ อืม ทีนี้น้ำมันเนี่ยจะช่วยทำให้ลื่นนะครับ ลดแรงเสียดทานนะครับ นี่ฮะ ดู ดูช้าๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือถ้ามีน้ำมันก็ใช้ได้ตลอดไปนะฮะ โอเคนะครับ เห็นภาพนะครับ แต่ส่วนที่เสียจริงๆ ที่จะพาให้เครื่องเสียนะครับ นี่ จาระบีเป็นสีดำ อันนี้ผมพาให้คิดว่าเป็นจาระบีปลอมนะฮะ เนี่ยมันดำจนแบบ เนี่ยฮะ นี่จุดฝืดนะครับ จุดพาฝืดนะครับ เนี่ยฮะ ระบบแกน ระบบแกนสายเนี่ยฮะ มันมีคราบจาระบีแห้ง จาระบี อ่า นี่นะครับ นี่ครับ จุดพาเสียมันเป็นจุดนี้มากกว่าที่จะเป็นจุดนี้นะครับ ซึ่งเราได้ทำดีแล้ว เราใส่ผ้าซับใหม่หนา แล้วก็ประกอบได้ศูนย์บูท เป็นบูทเดิมนะครับ บูทเดิมเดิมๆนะฮะ นี่ฮะ นี่แกนเดิมบูทเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาดูจุดว่าพัดลมที่จะเสียจริงๆ มาจากจุดไหนนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยครับ ฝืดชัดเจนนะฮะ เนี่ยฝืดชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ถ้า ถ้าไม่ใช้งานกดสายก็แล้วไปนะฮะ แต่ถ้ากดสายเมื่อใดพัดลมจะ จะร้อนขึ้นทันทีนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าสภาพคือลวดมีลักษณะ สีสดไหมก็ ก็ยัง ยังพอดูได้นะฮะ ก็ถือว่าเปลี่ยนสีไปแล้วนะฮะ ทีนี้จุดที่จะเป็นจุดเสียจริงๆก็คือพวกนี้ฮะ เนี่ยสำคัญมากนะฮะ ถ้ามันไม่ลื่นมาเมื่อไหร่เนี่ย เนี่ยนะครับ จุดฝืดนะครับ คือ ถ้าจะไม่โทษฝุ่นนะฮะ เรา เราโทษอะไรดี อันนี้ก็เรียกว่าสสารนะฮะ สสารคือของทุกอย่างที่มันเป็นของแข็งของเหลวของอะไรนะฮะ ตามธรรมชาตินะฮะ หรือจากตัวอุปกรณ์เองที่มันสึกมาฮะ เนี่ยฮะ นี่ครับ พวกนี้ฮะ พาฝืด ส่วนนี้ฮะ พาพัดลมเสียมากกว่าที่จะเป็นแกนสึกนะครับ